โชว์แหไหมแหไหม แหไหมดู เออนี่แหไหมเลยมาลองแหไหมมือนี่ นี่เลย เอา สิหมานบ่ มึงคนวานรถ เอาของบาทนี่ มันหมานมันหมานแหไหม จับยาวเถอะ เออ เอาบาทนี่ลองเบิ่ง <laughs> ขอดอกเดียวแล้ว ดอกเดียวแล้วไปเลย
เดียว
อ่าดอกเดียวไปเลย นี่ครับ ของธรรมชาติ ไปดอกเดียวไป เล้งอยู่อ่ะนี่ โอ้ยมันต้องเล้งแล้ว มันอยู่ใต้สะพานนี่แหละ เออเอา เออมันมันมัน เอาไหมเอาไหม ตึกตึก ตึกตึกวะ อุ้ยถึกถึก <laughs> ถึกเสียอ่ะ
แม่นอยู่บ่
เออปลาดิ้น แม่นบ่โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เสียดูเสียดู
ฝ่ายอยู่
โอ้ยปลาไอ้นี่ปลาไอ้
สั่งว่าแต่
อ๋อของของของ ปลาไอ้ เอิ้นปลาอีหยังวะ
มันบ่แตกว่ะอู้อิหยังวะ
บ่บ่แม่นวานบ่แตกดอกมันมึงสวิงแฮงโพดไง เอาเอาไหมเอาไหมไหม มันลูกมันเบาไงมึงหวานแฮงไง ถึงมันสูงกว่าไง เออเว้ย นี่ดีกว่าเนาะ เออ ดีกว่า
อีกข้างนอกอีกซ้ำบ่แม่นข้างใน
เอามันห้าวขึ้นไง อืม
ไปหยัง
จักปลาไง
ฮะ
ปลาไอ้อีหยังวะ คล้ายๆปลาสวายไหมเขาเอิ้นปลาอีหยังวะ ตัวแรกแห้งหมานประเดิมแห <laughs> เอาอยู่ป่ะหรือไป
ไปแบบ
เอานะ
ไปยังไง
เอาเลยบ่ต้องเล็งคนมันหมานยังไงกับหมาน
ฮะ แมน